ประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโม พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์แห่งยุค รวบรวมเรียบเรียงโดยครูบากล้วยธีรภัทโท เสียงอ่านโดย SORAWIT สายสิงห์ ตอนที่ 29 ถูกต่อต้านจากพวกมิจฉาทิฏฐิ ปีพุทธศักราช 2474 หลวงปู่ชอบฐานสโมจำพรรษากับองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ที่วัดป่าวิเวกธรรม ตำบลเหล่างา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ หลวงปู่คำดี ประภาโส หลวงปู่ซามา อจุตโต หลวงปู่กงมา จิระปุญโญ ปีนี้เป็นปีแรกที่มีการสร้างวัดป่าวิเวกธรรม โดยองค์หลวงปู่สิงห์เป็นผู้สร้าง ปีแรกที่สร้างวัดป่าวิเวกธรรม หรือวัดป่าบ้านเหล่างาขึ้นมา คณะพระป่ากรรมฐานจำพรรษาอยู่ที่นี่จะถูกพวกจ้ำผี คนทรงผี รบกวนกลั่นแกล้ง มีหมอผีผู้หนึ่งรักษาคนด้วยมนต์คาถา ชาวบ้านเหล่างาและชาวบ้านใกล้เคียงให้ความนับถือหมอผีคนนี้มาก หมอผีผู้นี้กับบริวารไม่พอใจพระกรรมฐานที่เข้ามาพักที่บ้านเหล่างา ทำให้ชาวบ้านที่เคยนับถือตนหันมานับถือพระกรรมฐานเกือบทั้งหมู่บ้าน เป็นเหตุให้ตนเองและบริวารขาดลาภสักการะจากที่เคยได้ในการทรงเจ้าเข้าผีรักษาผู้คน เมื่อหลวงปู่สิงห์มาสร้างวัดป่าขึ้นที่นี่ องค์ท่านสอนชาวบ้านให้เลิกนับถือผี ให้นับถือพระรัตนตรัย ชาวบ้านส่วนมากเห็นตามองค์ท่าน จึงพากันรับเอาพระไตรสรณคมจากองค์ท่านไปปฏิบัติ หัวหน้าจ้ำผีกับบริวารพากันกล่าวร้ายพระป่ากรรมฐานว่าเป็นผีปอบมาอยู่ที่นี่เพื่อจะมาสิงสู่กินผู้คน บ้างก็ว่าเป็นพระเถื่อนเลื่อนลอย ไม่มีสังกัดวัดวาอาราม จ้ำผีกับบริวารห้ามชาวบ้านใส่บาตรให้พระป่า ถ้าใครไม่เชื่อตามคำที่บอก ผีปู่ตาจะมาเล่นงาน ให้พบกับภัยพิบัติ ชาวบ้านที่เชื่อก็ทำตามที่จ้ำผีบอก ชาวบ้านที่ไม่เชื่อก็พากันเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมกับองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ หลวงปู่สิงห์ท่านกำชับพระเณร อย่าไปโต้ตอบกับพวกหมอผี ถึงจะถูกกลั่นแกล้งยังไง ก็ให้พระเณรเราอดทนเอา แผ่เมตตาให้ผู้ที่หลงผิด ถ้าใครมีวาสนาทางธรรม จิตใจเขาก็จะอ่อนน้อมลงเอง หลวงปู่สิงห์ท่านจะย้ำเรื่องนี้กับพระเณรเสมอ เพื่อป้องปรามไม่ให้พระหนุ่มเณรน้อยมีอารมณ์ไปโต้ตอบกับพวกจ้ำผี พวกจ้ำผีกลั่นแกล้งหลวงปู่สิงห์และพระเณรต่างๆนานา เช่น เวลาท่านพาพระเณรออกรับบิณฑบาต พวกจ้ำผีก็จะด่าทอหลวงปู่สิงห์และพระเณร ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย บางครั้งก็แกล้งเอาท่อนไม้ก้อนหินขว้างปาเข้ามาใกล้ๆ เพื่อให้พระเณรตกใจกลัว หลวงปู่สิงห์ท่านเตือนลูกศิษย์ให้ทำตัวเหมือนคนใบ้อย่าไปโต้ตอบ ทำตัวเหมือนคนหูหนวกไม่ต้องใส่ใจในคำพูดของคนเหล่านี้ พระเณรทุกองค์จึงปฏิบัติตามคำสั่งขององค์ท่านหลวงปู่สิงห์ด้วยความอดทน เมื่อเล่นงานนอกวัดไม่สำเร็จ พวกจ้ำผีจึงพากันเข้าไปรบกวนพระเณรในวัด เช่น ตีเกราะเคาะไม้ให้เกิดเสียงดังรบกวน เวลาพระเณรทำความเพียร เผาป่าเพื่อให้ไฟลามไปไหม้กุฏิที่พัก ยิงปืนขึ้นฟ้าหรือยิงปืนในวัดข่มขู่พระเณรให้หวาดกลัว ทุกอย่างที่พวกจ้ำผีทำลงไป องค์ท่านหลวงปู่สิงห์และพระเณรไม่เคยโต้ตอบสักครั้ง ชาวบ้านผู้ใจมีธรรมรับการกระทำพวกนี้ไม่ได้ จึงพากันเข้าวัดปฏิบัติ กับองค์ท่านหลวงปู่สิงห์มากขึ้นกว่าเก่า หมอผีกับบริวารยิ่งแค้นองค์ท่านหลวงปู่สิงห์กับพระเณรกรรมฐานมากขึ้น ถึงขั้นขู่จะเอาปืนมายิง คืนหนึ่ง หัวหน้าจ้ำผีถือปืนเข้าไปในวัดเพื่อจะยิงข่มขู่พระเณร หัวหน้าจ้ำผีเห็นหลวงปู่ชอบเดินจงกรมอยู่ข้างที่พัก จึงถือปืนเดินตรงเข้ามาขู่ท่านว่า
ไอ้หัวโล้นมึงกลัวตายไหม
ท่านตอบหมอผี
จะกลัวตายหรือไม่กลัวสุดท้ายมันก็ตายอยู่ดี โยมมาหาอาตมามีประสงค์อะไร
หมอผีบอกท่านว่า
กูจะมายิงพวกมึง
พูดจบ หมอผีก็ยกปืนประทับจะยิงท่าน ท่านบอกตอนนั้นเรารู้สึกโกรธอยากจะโต้ตอบ พอคุมสติได้นึกถึงคำพูดท่านอาจารย์สิงห์ให้แผ่เมตตากับผู้มาเบียดเบียนเรา จงเชื่อในกรรมของตนเอง เมื่อมีสติระลึกได้เช่นนี้ เราก็ปลงในกรรมเดินจงกรมแผ่เมตตาให้หัวหน้าจ้ำผีไม่สนใจว่าเขาจะยิงเราหรือไม่ หลวงปู่ชอบเดินจงกรมอยู่นาน จ้ำผีก็ไม่ยิงท่านสักที จนเวลาตี 3 กว่า ท่านจึงเลิกจากการจงกรมขึ้นที่พักเพื่อไปไหว้พระสวดมนต์ ท่านตะโกนถามจ้ำผี
โยมยืนอยู่นานแล้วไม่เมื่อยบ้างหรือ
พอท่านว่าจบจ้ำผีร้องไห้โฮวางปืนเดินเข้ามาหาท่าน จ้ำผีเข้ามากราบท่านนั่งก้มหน้าร้องไห้โดยไม่พูดจาคำใดกับท่านเลย จากนั้นจ้ำผีหยิบเอาปืนแล้วเดินออกจากวัดป่าบ้านเหล่างาไป ท่านงงในการกระทำของจ้ำผีคนนี้มาก หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ท่านนำเรื่องนี้กราบเรียนองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ผู้เป็นอาจารย์ทราบ หลวงปู่สิงห์ท่านบอกว่า
ท่านชอบกับหมอผีคนนี้ไม่เคยมีกรรมเข็นฆ่ากันมาก่อนเขาจึงทำร้ายท่านไม่ได้
ท่านถามองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ที่เขาไม่ยิงเกล้ากับผมนั้นเพราะเหตุอะไร หลวงปู่สิงห์บอกเพราะอำนาจศีลธรรมที่ท่านบำเพ็ญมาปกป้องรักษา จึงทำให้หมอผีผู้นี้ลั่นไกไม่ออกทั้งที่เจตนาเขาตั้งใจจะลั่นไกฆ่าท่าน พอองค์ท่านหลวงปู่สิงห์อธิบายให้ฟังเช่นนี้หลวงปู่ชอบท่านจึงสิ้นสงสัย ช่วงระหว่างปีนั้นเขตจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงเกิดโรคระบาดทำให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ท่านบอกมีคนตายเกือบทุกวัน จนฝังเผากันแทบไม่ทัน เช้าศพนี้เข้าวัดเย็นศพนั้นเข้าวัด พระเณรกุศลามาติกาไม่เว้นวัน หลวงปู่สิงห์ท่านอาศัยเหตุการณ์นี้สอนลูกศิษย์ให้พิจารณาศพคนตายเพื่อให้เห็นเป็นอสุภะจิตจะได้คลายความกำหนัดความหลงในรูปในกาย ในบรรดาคนที่ตายเพราะโรคหาระบาดในครั้งนั้น มีหัวหน้าจ้ำผีคนนี้ตายกับเขาด้วย หัวหน้าจ้ำผีล้มป่วยได้ไม่กี่วันก็ตาย ญาติพี่น้องจึงนำศพเขามาป่าช้าเพื่อจะทำการฌาปนกิจ ขณะจะเผาศพจ้ำผีผู้นี้นั้นก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักจนทำให้ฟืนหลัวเปียกชื้นจุดไฟไม่ติด ฝนตกนานหลายชั่วโมงก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุด ญาติพี่น้องของหมอผีจึงเลื่อนกำหนดการเผาศพของเขาไปเผาในวันอื่น พายุฝนตกต่อเนื่องกันหลายวันจนไม่สามารถฝังหรือเผาศพของใครได้ ศพหมอผีและศพของคนอื่นๆถูกทิ้งไว้ในป่าช้าจนเป็นที่น่าสังเวชแก่ผู้พบเห็น ฝนครั้งนั้นตกติดต่อกันหลายวันจนทำให้เกิดน้ำท่วมหลากท่วมบ้านเรือนไร่นาผู้คน ท่านว่าน้ำป่าหลากเข้าตอนเวลากลางคืนเราหอบของหนีขึ้นไปพักศาลาน้ำป่าหลากมาเร็วแค่ชั่วโมงเดียวน้ำสูงถึงหน้าอก ศพคนตายทิ้งไว้ที่ป่าช้ารวมทั้งศพของหมอผีผู้นี้ ถูกน้ำป่าพัดไปกับสายน้ำน้ำท่วม 4-5 วันจึงลดลง หลังน้ำลดแล้วชาวบ้านพากันตามหาศพของตนเอง ที่ไหลไปกับน้ำศพส่วนมากจะหาไม่เจอจำนวนศพคนตายที่หาไม่เจอมีศพหมอผีผู้นี้รวมอยู่ด้วย หลังเหตุการณ์ฝนตกจนเกิดน้ำท่วมปรากฏโรคหาระบาดก็หายไปกับสายน้ำ โรคหาที่แพร่ระบาดอย่างหนักจนทำให้มีคนล้มตายเป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้ พอฝนหยุดตกทุกอย่างก็กลับเป็นปกติเหมือนเดิม ท่านว่าเป็นเรื่องแปลกอย่างยิ่ง คนที่ตายส่วนมากจะเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิที่เบียดเบียนพระเณร คนเข้าวัดปฏิบัติธรรมกับองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ จะล้มหายตายจากเสียส่วนน้อย ท่านว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ธรรมรักษาผู้ประพฤติธรรม หลังเหตุการณ์โรคหาสงบแล้วชาวบ้านพระเณรมักได้ยินเสียงร้องไห้ทุกวัน พอตกกลางคืนราว 2-3 ทุ่มจะได้ยินเสียงคนร้องไห้ออกจากวัดเข้าไปในหมู่บ้าน จนชาวบ้านเหล่างาผวาผีไปตามๆกัน เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นร่วมเดือนชาวบ้านเหล่างาจึงขอเมตตาองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ให้ช่วยเหลือ หลวงปู่สิงห์ท่านแนะนำชาวบ้านเหล่างาให้พากันถือศีลปฏิบัติธรรม ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว หลังชาวบ้านเหล่างาพากันทำบุญเปตพลีแล้วเสียงร้องไห้กลางคืนที่บ้านเหล่างาก็ไม่ปรากฏให้ใครได้ยินอีกเลย